สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน มาพอกับบ่าวชายคนเก่าคนเดิมพี่น้องมื้อนี้ บ่าวชายสิพามาเบิ่ง สอนกุ้งพี่น้องสาวจูมมันสอนกุ้งหลังจากที่ว่า ฝนตกน้ำขึ้นเนาะสิลองมาสอนเบิ่งกุ้งฝอยว่าสิได้อยู่บ่ มากับสาวจูม อยู่บ้านนั่นนะพี่น้อง บ้านตาลเปียว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้อยู่บ่ เป้าหมายสองกระสอบ <laughs> ว่าสิได้จักสอบอยู่บ่เดี๋ยวไปเบิ่งติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไป เป้าหมายสองกระสอบบ่ได้สองสอบบ่ขึ้นเนาะ
สอบสอบอีกนะ
<laughs> สองสอบ
แต่ยามงูนะ
มีงูอีกบ่
เด็กนี่อยู่วันถ้าจอดเรือปลาแล่นเขาอู้ตำขา
เออ
ปลาตำขา
สอนอยู่น้ำคิมน้ำคลอง
กระเป๋าจะเอาขึ้นเมียนะว่าเว้ย
ตั้งอยู่โต๊ะ
โอ๊ย เอาเอาขึ้นไว้ที่
กูเป็นหยังดอกแม่นสิมีคน
มันบ่มีคนแต่ก็ว่า
เล็กหน่อย เด้เราได้พอเลย ไม่ยังมาส่งอยู่
แล้วเมีย ฮะ
ปลูก
กระเป๋าเงินนะฮะ
ปลูกกระโพดบ่ทันเกิดวะนี่
เออ
เป็นหยังดอก
ให้อีพรที่ได้หอยไว้
ไปล่าหอยไปเถอะ
ห้องบอกสิ
หอยไปนั่นน่ะ
พอหอยกระเป๋าละไว้ให้แน่หัน
แล้วบริเงี้ย
เอาไว้เทั้งเพื่อนหันพอ
บริเงี้ยนะ
หอยกระเป๋าไว้ให้แน่หัน
บัดสิไปเนาะคนละนายโคตร
กูก็ยื่นแน่มึงกระเป๋าเฮิงเติบ
นี่คืนคืนนี้ก่อน
ขาดงูนี่หรอ
แต่อย่าลงบ่
โอ้ยสิหนักหนักคือบ่คุณปานใดเนาะ
เนี่ยแหละแล้วก็สดชื่น
บ่ว้าเหี่ยวอีหลี
อีสังเด้
ก็สิตัวจะอีซัก ก็ยังมาฝ่าลงไว้ปวดเหนียว
ก็ถ่ายคลิปเด้
แต่แต่สิหอม
ตอนนี้พ่อได้ที่ว่าสิเขาได้
อย่อเลยย่อเลย
เออ
ได้อยู่บ่เนาะ
ว้าได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่
มีแต่ปลาเนาะ
มีแต่ป่า
ปลาหน่อยก็เอา
เลี้ยงได้แต่ปลา
มันมีตัวกุ้งวะ
เนี่ย คือว่าให้อยู่ฟังโหดบ่ กุ้งมีอยู่ อันนี้กุ้ง
กุ้งหน่อยเนาะ
คือบ่เห็ดขันใส่มันยังสอนสบาย
โอ้ยแบบนี้ก็ได้
ส่วนนี้
มีแต่ปลาหน่อยปลาหน่อยก็เอาหม
เอาเบิดเลยนะมืออู
ไม่ยังมาลูกอ้าวจะอย่าลงก็ลง
โอ้หลายหลายดีพี่น้อง
มันเปื้อนก็เป็นยังไงจะลง
ได้ขี้เหอะ <laughs>
เฮ้อเฮ้อ
เอายืนเฉยเก็บแล้วแม่
แต่ว่าสันนะหมองแต่หมองเนื้ออยู่
<laughs>
แยกเก็บเนี่ย
มันจะปลาหนู
เด็กกุ้งสองตัว
คอยซ้อนอยู่บ้านม่วงมันจะโกงตัวใหญ่เลย
ข้าวขี้เหือไปสวนจริงอันนี้ก็เอาวะนี่
เก็บเอาเออไม่เอานะ
เอารถนะเอารถโด บ่ได้เอาจำไปซ้อนอยู่ดีกว่า
อืม พยายามอ่านก่อนบ่
ตัวอีเหนียวเลยฮะ
พยายามงูก่อนบ่
เด็กห้องภาษานี่
เออพยายามพยายาม
ห้องเจ้าบ่
พฤติกรรมอยู่เกิน
เดี๋ยวเฮากวนเฮามันสิอัน
อืม
งูจะบ่นี่
แม่น
ไล่ๆอยู่ว่าแต่ละเทื่อใส่หมู
ลาย
โอ้พยายามก็สะ
แต่ว่ากระด้างเอาลงใส่มันนี่นะมันถึง
อืม
เดี๋ยวนะ
แล้วปูก็จองอยู่
ยามงูพี่น้อง
อ้วน อ้วนอ้วน อ้วนเอ้ย
ท้อนรักอยู่ได้บ่ได้เกะ
ยัง
ฮะ เดี๋ยวก่อน
อยากยามได้นี่ว่าว่าแม่นตั้งใจกูสิสอนกูอยากยาม
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ว่าทอนโลดประเทศ
นัดหนึ่ง
อืมเดี๋ยว เฮ็ดเป็นสู เห็นแต่เขายามบ่เคยยาม
มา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 
ละหมาดอันนี้เลย
มาไวมาไวไวมาไวไว
ไม่ส่งสีสี
เออมุด
รักตัวนั้นมันฮักกว่าถิ่มงานพอ
อ้วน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 
อันเดีได้
เด้ได้อยู่สองตัว
เขาเฮ็ด เห็นดิ
มาไวมาไว
ตัวไหนกับโคห่าวอ่อนพอ
อ้วน
สั่นไหมเนาะสั่นไปหาเขา
ฉันมันโด
มาไวมาไว
เฮ็ดจังได๋คือบ่ได้
ฉันมันลงผักกูก็ได้
อืม เพราะว่าเบื่อแล้วปลามันลายกินเอา ตัวนี้จับเอาก็ได้
ฉันว่าอยู่ กูหมายทางนะ
เฮ็ดเอาเลย
ป้าน้อย
ใช่แต่ครูเอาครูมาในตี้โอ้ถือ
ถือกู
ถือครูเซยอยู่
ลงมาถือกูอีนี่เหรอ
จังไหนก็ว่าถ่ายรูปแล้วแม่แหละ
ซ้ำนั่นแหละวิอัก
มาเพื่อสิ่งนี้
อูบีบอกใจเลยอูบี บอกใจเลย
จ้ะ ตะกี้กะ
โอ้บรรยากาศคากิดีพี่น้อง
ตะกี้กะภูมิใจน้ำหนองสาว เดี๋ยวนี้เหลือมีตนนะ
เขาเบิ่งข่อยทำอีทเขาว่าข่อยเป็นคนแบบ
เคยว่าเคยเห็นสาวสายทางนี้เขาภูมิใจน้ำสจูมาหาแฟนไหนผู้ดับผู้ดีผู้คำหมูคำเสียงใจกระเดือกกระดอก เดี๋ยวนี้กูเริ่มคือในใจโอ้ยอีตนน้องกู
จีหนา
โอ้ยหมอนมีความสุขแห่งคนเลยเนาะ
เฮ้ยไล่เป็ดเหาะยามันกด
เออ
ไป
เป็ด
ปกติเราอยู่แต่ในเฮือน
อืม
อยู่แต่ในห้อง ม่วนก็ลูก
โอ้แมวน้อยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเห็นบ่
เออมีมีบ่ มาแล้ว
มาเพิ่นเพิ่นซื้อตัวนี้บ่แม่นมาตัวนั้นไหน
เป็นตาแพงเนาะ
อืม
โต
แพงอยู่สี่แสน
สี่แสนน่ะมาบันนอกสิตาย
โตอุ้ยดูอีก
อืม
มันเตี้ยเนี่ยนั่นเด้อนะจูแต่มันเป็นสิใหญ่ขึ้นกว่านี้อยู่
อืม
เพราะว่าแม่มันเห็นเตี้ยตัวยาวๆล่างเอ็น
เบิ่งละ
เบิดแล้วสี่ตัว
ไป
ใหญ่ขึ้นมานะ
สามสาม
จุ่มใหญ่ขึ้นมานะคือบักกะตบมือตีนฟาด
มาหลุดลังที่สองพี่น้อง ลังแรกเลยสามตัว ลังที่สองนี่สิได้จักตัว ประมาณครึ่งกระสอบ ลังแดกผ่านไปลังสองกำลังตามมา โอ้เห็นดินแล้วเห็นดินแล้ว โอ้ลังลังนี่สิร้ายก็ลังแดกอยู่
บ้านไว้ดัง
กระตาก็ได้
คุณนะ
มันกระตากระเวียนเนาะ
ได้เว้ย
สันลงมาเลย
เอามันออกฝากพี่ฉันลงมา
เดี๋ยวนี้
กี่เข้ามาเขากลางหม้อน้ำแกงคือสิได้หลายเนาะ
แม่น
นี่ลังนี่ได้หลายอยู่ลังนี่ งูงูพี่น้องกันสลัดนี่แห้งได้หลายกว่านี้
กำลังเอาลงใส่เบิ่งอันนี้เลยนะ
ปลาตัวนี้
อืม
ยามเป็นอย่างเดียวใส่บ่เป็น
ขอบใจที่ใส่ไว้ให้ยาม ไหวตัวนี้คือบโด
หน่อยๆเอามาสิ
แล้วลงแล้ว นี่คือไหน
ยา เปื่อนนะ
ล้างนี่ได้ไล่ล้างนั่นได้นั่นนะ
ในอ้อหนึ่งกูได้นี่
พ่อเอิ้นขึ้นแน่นี่พ่อ
เป็นสิไข่ค่ะ
เขามาขายกระแลมมัน
อืม
บอกเดี๋ยวก็ไปยินคำนั้นเฮืองอะเนาะเพราะว่าเฮือนทางวีเล็กหน่อย
นั่นแหละ
ก็มาขายกระแลมปุ๊บเป๊บปุ๊บเป๊บอยู่
ไข่กันเลย ไปคืนลูกเข้ามาขายกระแดม
ไปเอามาคือไปดีอยู่เถอะไป
ไปแม่มาไปดิน้ำเด้อ
ฝากกัน จำปาสักพี่น้องฟังจำปาสัก ตัวนี้รอนแดงนี่
บ่ได้เอาลงเลยนะคะ
เทียนไกลๆนี่ ฟังรอนแดง จำปาสักตัว
ส่งมือได้ได้ไหม
มีวัดผู้แน่พี่น้องฮะ เมืองจำปาสัก
ระวังลูกจะลอยน้ำเลิกจะบอก
อย่างมันลอยมันบ่ลงหรอ
นี่นะจะมาเบิ่งมาหน่อยนี่
เอาขึ้นน้ำไป
ใจป่าฮะ
เอาขึ้นไปดิน้ำไป
นี่ปลา
โอ้
ในอ้อหนึ่ง
ได้ได้อยู่
มันหนัก คือมันหนัก
ตัวใหญ่
เออ มันอาบน้ำเดี๋ยวนี้ไป
มันหอมหอมเนี่ยลูก
หอมๆเจ๊โฆษณาดีขนาด
คุณคุณแดนนั่นสิ จู้มึงแลนน้ำเจ้าคุณ
ย่าม
ยังอีกหลังหนึ่ง
มันมาทาเอาเลย
พยายามงูอีกสามหลัง หลังที่สองได้ได้กว่า หลังทำอีกอยู่มาเบิ่งหลังที่สามบาท
ไปไปย่างย่าง
สิมานอยู่ว่าหลังที่สามนี่
ถ้าทำอะไรป้าเขาก็เอาตัวนี้ไปมุก
กล้องนี่ก็บ่ปรับแสงปรับหยังพี่น้องเอ้ย บาดมืดก็มืดมืด
โอ้ยถึงน่ะว่าแล้วถึงเซ่เลยเห็นบอก
ใส่ขาน่ะ
เด้มากันนี่แต่ยังน้อยนี่เคยดอกเก็บอยู่เลยบักบา
ปลาบ่ฮะอืมไปคิดว่ากระตุ้นขาดมันไหลลงมา
บักบาพี่น้องแต่ยังน้อยนี่โอ้ยบ่าวซ้ายดอกเก็บน้ำแก้มน้ำสิแหละ
มันที่ยังมา
ขาหันโอ้ ได้ได้เลยยามเที่ยวหนึ่ง
จะได้น้องเขาจะเอินคาเนาะ ไปอยู่กับคู่ตี
ขาไหลขาไหล มีอยู่บ่
แล้วตัวเดียว
ตัวนี้แห้งเลยตัวเดียว
ว้ายหลังที่สาม ตัวเดียว
สองโตดิ
สองตัวหรือตัวเดียว
กันไปสุด
โอ้หลายๆอยู่สี่ตัว
ตัวใหญ่กว่าหมูเลยตอนนี้
อืม ตัวใหญ่เลยตัว สามสองตัวสามตัวเลยอ้าวออก
ออกแล้วออกเลยมันขาด
โอ้ยจะพอฟานไป
น่าจะเฮ็ดนี่
เอามาใส่ดิจับมาใส่
มันย่อขึ้นอันนี้น่าจะ
อืมยามได้เอาทีมป้าไว้สอนกุ้ง
ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวเอามาเราไปไว้ที่เหือน
โอ้บรรยากาศสุดยอดพี่น้องเลย
ว่าดิลง
ดูไว้ว่าว่า
คือสิว่าน้ำตื่นจะได้